ดวงใจเทวพรหม ขวัญฤทัยประกาศวันฉายเป็นทางการ ละครขวัญฤทัยละครเรื่องที่สองในเซตดวงใจเทวพรหมปล่อยตัวอย่างใหม่พร้อมประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการ มีกำหนดฉาย 12 เมษายนนี้ ขวัญฤทัยนำแสดงโดย ไมกี้ปณิธาน ประกบคู่ ยะดา ณรินยา จากค่าย No Problem Feel Good โดยผู้จัดพี่แหม่มทิติมา และผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนา เล่าเรื่องราวของพันตรีนายแพทย์ หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพ กับขวัญฤทัยหรือไทย ลูกพี่ขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน ที่ทั้งคู่ต้องประทะกันอยู่เสมอ จนหนุ่มจุฑาเทพตกหลุมรัก สาวจากตระกูลเทวพรหมแต่งานนี้อุปสรรคชิ้นใหญ่คือความบาดหมางระหว่างสองตระกูล เตรียมลุ้นไปกับความรักที่ต้องต่อสู้ อดทนและฝ่าฟัน เพื่อความรักแท้ของพวกเขา ในขวัญฤทัย เริ่มตอนแรก 12 เมษายนนี้ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20นาฬิกา20 นาทีทางช่อง 3 สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ